ได้ข่าวว่าเขามีร้านลับๆเป็นร้านราเมงที่เพื่อนไฮโซของเราแนะนำมาอีกทีนึง
แต่ก่อนเนี่ยเขาจะขายอารมณ์แบบแอลกอฮอล์ขายเบียร์อะไรอย่างเงี้ยแม่
อุ้ยแล้วเดี๋ยวนี้เขาไม่ขายแล้วเหรอ
เฮ้ยต้องไปถามต้องไปถามไปค่ะ
ออกหนูตาเหลือกเหรอนี่
อือหือ หมูละลายในปาก
มาหมูดีมาก ถ้าไม่มีฟันมีแค่เหงือกอะก็บดได้
<laughs>
อยากทำมานานแล้วค่ะ
อืม อืออร่อยมือ
ก็ดีอ่ะ เป็นแบบแห้งที่ดีมากแล้วพวกคราฟต์เบียร์ไปไหนหมดแล้วอะคะ ไม่มีแล้วเหรอ
คุณไปบอกเขา
ถ้ามีเบียร์ทำให้อาหารพวกนี้อร่อยมากขึ้นแน่ๆเลย
เนาะ
หมักเอาไว้รู้นะ
บ้านนู้น
อันนี้ใส่กัญชาด้วยเหรอ ก็ดีเพื่อนอาการแปลกๆ